สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เมื่อคืนนี้นะครับเวลาหนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ จูดซุนซับเบลนะครับได้มีโอกาสได้ลงสนามเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงของสโมสรกริมบี้ทาวน์นะครับซึ่งเขาย้าย มาสังกัดในฤดูกาลนี้ ซึ่งเป็นการลงสนามครั้งแรกนะครับ กับสโมสรต้นสังกัดในอังกฤษ ซึ่งเป็นการแข่งขันในฟุตบอลถ้วยแวตูลีกโทรฟี่ในรอบคัดเลือกนะครับรอบแบ่งกลุ่มในเกมนะครับออกไปเยือนแบดฟอร์ดซิตี้ โดยจูดซุนซับเบลสวมเสื้อหมายเลขสิบนะครับลงเล่นในกองหน้าร่วมกับดานิโรสกัปตันทีมนะครับ ซึ่งนะครับการแข่งขันครั้งนี้นะครับ จูดซุนซับเบล ศูนย์หน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ได้ลงประเดิมสนาม ใน สิบเอ็ด ตัวจริงเลยนะครับไม่ใช่ตัวสำรองด้วยถือว่าเป็นข่าวดีนะสำหรับ อนาคตการค้าแข่งของจูดเบลที่เขากลับมาอย่างอังกฤษอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไป ค้าแข่งอยู่ที่สเปนนะครับช่วงหนึ่ง การแข่งขันครั้งนี้นะครับ ทางด้านกริมบี้ทาวน์เนี่ย โชคร้ายไปหน่อยครับในช่วงต้นครึ่งแรกเนี่ย นักเตะหมายเลข ยี่สิบสาม ก็คือบราวน์นะครับโดนใบแดงนะครับ ทำให้กริมบี้ทาวน์เนี่ยต้องมีตัวผู้เล่นเพียงสิบตัวนะครับในการเล่นตั้งแต่ครึ่งแรกเลย นะครับทำให้เสียเปรียบ แต่นะครับในที่สุดก็มาได้ลูกจุดโทษนะครับสามารถนาขึ้นนำได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่หลังจากนั้นครับแบดฟอร์ดก็ได้มาตีเสมอได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็มาได้ลูกโหม่งนะครับเป็นประตูชัย นะครับนำไปสองประตูต่อหนึ่งจบการแข่งขันครับ แบดฟอร์ดเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่ง นะครับแต่นะครับก็ถือว่าเป็น แมตช์ที่แฟนบอลไทยเนี่ย ได้เห็นจูดเบลลงสนามนะครับก็ถือว่าเป็นแมตช์แรก เดี๋ยวเราติดตามมันต่อไปนะครับว่าจูดซุนซับเบลกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษเนี่ยวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจะได้มีโอกาสลงสนามอีกหรือเปล่า นะครับในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีถือว่ายังอายุน้อยนะครับสามารถนะครับมาร่วมทีมชาติไทยเราได้เลยนะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมาทีมเยาวชนแล้วล่ะครับ ถ้าอยู่ ยี่สิบสาม ยิงประตูคู่แข่งไม่ค่อยได้เนี่ยคิดจะเอาจูดเบลมาเพื่อจะชิงเอาเหรียญทองซีเกมเนี่ยผมคิดว่าผมไม่เห็นด้วยนะ นะครับถ้าจะเอามาก็มาทีมชาติไทยชุดใหญ่เลยครับไม่ต้องไปตำหนิตีเตียนว่าเขาเล่นหรือไม่หรือว่าเขามี โอกาสได้ลงสนามหรือไม่เพราะว่าอยู่สเปนยังไงมันก็ลงยากครับ ลีกสเปนเนี่ยเขามีที่จริงแล้วกอร์โดบาเนี่ยเขามีศูนย์หน้าที่เป็นชาวสเปนเนี่ยอายุยี่สิบปลายๆนะครับระดับก็เก๋าเลยอ่ะ นะครับอยู่สองตัวดูแล้วก็ยังมี ศูนย์หน้า ของรัสเซียอีกนะครับโอ้โหครับแต่ละคนเนี่ยจูดเบลแทรกยาก เพราะว่าภาพลักษณ์ของจูดเบลบอกตรงเลยตอนไปอยู่กอร์โดบาเนี่ยปัญหาที่จูดเบลไปอยู่กอร์โดบาแล้วไม่ได้ลงสนามเพราะภาพลักษณ์ของจูดเบลเนี่ยมาจากทีมเยาวชนของสเปอร์ครับ เขาไปร่วมทีมในช่วงอายุนะครับยี่สิบปีนะยี่สิบเอ็ดปีเนี่ย ทำให้ในมุมมองแฟนบอลของสเปนและมุมมองของโค้ชเนี่ยมองเขาว่าเขาเพิ่งขึ้นมาจากเยาวชน ซึ่งเขาพูดอย่างนี้ได้เขาทำอย่างนี้ได้เพราะว่าลีกสเปนกับลีกอังกฤษเนี่ย เขาอยู่ในระดับเดียวกันครับ แต่เราอย่าไปคิดว่าทีมชาติไทยเราหรือไทยเราเนี่ยเสมอกันกับสเปนนะ จะไปบอกว่าจูดเบลอายุเท่านี้ต้องมาเล่นเยาวชนก่อนหรือว่าขึ้นตัวจริงที่ชุดใหญ่ยังไม่ได้ เอามาเถอะครับ เรายังเป็นรองญี่ปุ่นอยู่เลยนะครับ ญี่ปุ่นก็ยังเป็นรองลีกภายในญี่ปุ่นก็ยังเป็นรองลีกยุโรปอยู่ นะครับ มันจะทำให้ไทยเราพัฒนาขึ้นได้นะ ตอนนี้จูดซุนซับเบลเนี่ยได้มีโอกาสลง เล่นตัวจริงนะ ทีมทีมที่สามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เมื่อเมื่อคาราบาวครับในแมตช์ที่แล้วนะครับ โอ้โหครับดราม่าเหลือเกินครับ ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีการ ประท้วงนะทำหนังสือประท้วงด้วยนะ แพ้ กิบบี้ทาวน์นะ ถือว่า ทางผีแดงเนี่ยเสียหายมากที่มาแพ้ทีมอย่าง กิบบี้ทาวน์นะแล้วกิบบี้ทาวน์เนี่ยบอกว่าทางแมนยูเนี่ยทำหนังสือประท้วงด้วย ว่า ทางกิบบี้ทาวน์เนี่ย ส่งรายชื่อนักเตะ นะครับ ผิดกติกา เพราะว่ามันมีนักเตะคนหนึ่งนะ นะครับผมกิบบี้ทาวน์ได้มีรายชื่อตอน สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาทีนะ <laughs> ซึ่งเขาปิดการรับรายชื่อแค่ สิบสองนาฬิกาตรงนะครับ late เพียงหนึ่งนาทีนะ โดนแมนยูเนี่ยประท้วงเลยหลังจากการแข่งขันที่แพ้นะ สามประตูต่อสองในแมตช์ที่แล้วในคาราบาวครับนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นกระแสดราม่าดราม่าไม่หายนะในใน เพจของกิบบี้ทาวน์นะ เกี่ยวกับแมนยูเนี่ยเขาบอกว่าแมนยูแพ้เราผ่าน <laughs> นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ จูดเบลนะครับ ถึงแม้ว่าจะแพ้นะก็รอดูต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษรายนี้นะครับ ผมก็หวังลึกๆนะว่าวันไหนนะครับ สักวันหนึ่ง ทีมชาติไทยของเราจะได้มีโอกาสนะ นำนักเตะฝีเท้าดีจูดเบลคงมีโอกาสติดทีมชาติอังกฤษได้น้อยแล้วนะครับ คงคงมีโอกาสได้น้อยเพราะว่าตัวที่จริงจูดเบลก็อาจจะมีฝีเท้าที่ดีนะครับ แต่ไปอยู่ผิดลีกนะไปอยู่ลีกสเปนทำให้ไม่ได้แสดงฝีเท้า การเล่นไม่ค่อยต่อเนื่อง แต่อย่างไรก็ยังเกรดสูงกว่าเราเยอะครับ ทำให้นะครับโอกาสที่ติดทีมชาติอังกฤษมีน้อยมากๆ เพราะว่า เขามีคู่แข่งด้วยกองหน้าตัวเป้านี่มีเยอะครับ ในรุ่นดาวรุ่งขึ้นมาในอังกฤษเนี่ย ทำให้ตอนนี้จูดเบลน่าจะมีโอกาส สนใจที่จะมาเล่นทีมไทยเราอย่างสูง แต่คงไม่มาเยาวชนแน่นอน นะครับคงจะต้องเตรียมตัวสำหรับติดชุดใหญ่ แต่ก็อย่างที่เราเห็นแล้วครับ ว่ามิติมุมมองต่างๆนะสภาพภายในทีมอุดมคติต่างๆของทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเป็นอย่างไร ซึ่งมันก็คงยากพอสมควรนะในแนวทางที่ผมพูดเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับอย่างไรนะ เราเชียร์บอลไทยเราก็เชียร์ทีมชาติชุดใหญ่เราอยู่แล้วครับ ถึงแม้ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนเราก็เชียร์เราก็ตามเชียร์ นะครับแต่ผลที่ผ่านมามันทำให้เราผิดหวังมาเยอะก็แค่นั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูว่าวัน พรุ่งนี้นะครับในการแข่งขันแมตช์แรกนะกับทีมชาติฟิจิจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์คิงคัพของทีมชาติชุดใหญ่หรือช้างศึกชุดใหญ่ของเรา สำหรับเย็นนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ ทีมของโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลจะลงสนามแล้วนะครับ ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับ ได้เวลาแล้วครับเย็นนี้เนี่ยเป็น match day แล้วล่ะครับจะพบกับทีมชาติมองโกเลีย ยู ยี่สิบสาม ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีณสนามกีฬาธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับ ถ่ายทอดสดทาง True Vision Now ไทยรัฐทีวีและ บี จี Sport นะครับ ตอนนี้สภาพภายในทีมเนี่ยนะครับพร้อมนะครับในการที่ลงศึกชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกในกลุ่ม F นะครับ ซึ่งนะครับทีมชาติไทยของเราตอนนี้นะหลังจากการให้สัมภาษณ์ผมจับใจความนะอย่างที่ผมนำเสนอในคลิปที่แล้วว่าทางโค้ชวังธวัชชัยดำรงตระกูลเนี่ยก็มีความมั่นใจในระดับที่พอสมควรนะในการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ ผมเคยพูดว่าจะเล่นดีกว่าทุกทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมารอดูเลยครับเย็นนี้ว่าจะจริงไหมนะครับเพราะว่าโค้ชวังก็พูดเหมือนกัน ว่าได้เสริมทัพเข้ามาตรงจุดตรงเป้าหลายที่นะครับชุดนี้น่าดูครับ ก็ผมผมคิดว่านะไม่ได้ไม่ได้ดูดีนะลักษณะที่เสริมทัพแบบตัวเก่งอะไรเข้ามาเพิ่มเติมนะ แต่เราเสริมทัพในลักษณะจุดบกพร่องที่เรามีนะครับ เท่าที่ผมมองนะครับ และยังมีนะครับเพื่อนๆแฟนบอลหลายๆท่าน อาจจะไม่ได้พูดคุยกันในครอบครัวฟุตบอลเราเนี่ย เสียดายที่ไม่มีนักเตะจากนอกเข้ามาเสริมทัพ ซึ่งผมพูดไปแล้วครับว่าทีมเยาวชนนะครับ อย่าง ยู ยี่สิบสาม ยู ยี่สิบ หรือ ยู สิบเจ็ด เนี่ย ถ้าเรามองดูดีแล้วมันอยู่ในโหมดการพัฒนาภายใน ซึ่งการพัฒนาภายในนี่หมายถึงฟังให้ดีนะครับ การพัฒนาภายในนี่หมายถึงการพัฒนาศักยภาพเด็กครับ ซึ่งมันแตกต่างจากชุดใหญ่ซึ่งผมเรียกว่าทีมโปรคือเอามาเล่นในลักษณะเพื่อความเป็นเลิศในการแข่งขันกับทีมระดับเอเชีย ในทัวร์นาเมนต์ระดับสูง แต่ ยู ยี่สิบสาม ยู ยี่สิบ ต่างๆเนี่ยเน้นนะครับให้เด็กเราได้เล่นนะครับ ได้ลงสนามได้พบกับคู่แข่งขันระดับเอเชียนะครับทำให้เด็กเราได้พัฒนานี่นี่คือโหมดการพัฒนาครับ แต่สำหรับนะครับเอราวันกาดิเย่ซินวาแม็กเซสจูดเบลหรือนักเตะที่ผมเอ่ยนามมาเนี่ยสกอตคอนสเตเบิลหลายๆคนนะครับฟินนี่พิรวัตรฟินบาวพวกนี้เนี่ยเขาจริงครับเขาอายุอยู่ระหว่าง สิบแปด ปีนะครับถึง ยี่สิบ ปี ยี่สิบเอ็ด ปี ยี่สิบสอง ปีเนี่ยยังสามารถเล่นรุ่นเยาวชนได้ แต่ทำไมผมถึงบอกว่าเอาขึ้นชุดใหญ่เลย เพราะไม่ต้องมาเอาเขามาพัฒนาครับ เพราะในสโมสรในยุโรปของเขาในเยอรมันนะครับในอังกฤษในฝรั่งเศสของเขาอะเขาพัฒนาดีกว่าเราเป็นสิบเท่าครับ การที่เราดึงเด็กมาจากยุโรปเนี่ยเข้ามาในทีมพัฒนาเรามันอยู่คนละระดับครับ บอลคนละเกรด มันจะทำให้ทีมเราเสียและมันทำให้เด็กที่มาจากยุโรปเนี่ยเสียเสียบอลด้วย พอจะมองเห็นภาพนะนะครับ นี่มันจึงไม่ใช่การพัฒนาแต่มันเป็นการทำลายเด็ก เราควรจะให้เด็กไทยเราล้วนๆนะครับหรือเสริมเล็กน้อยนะ เท่าที่เป็นไปได้ นะเสริมได้ครับไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้าเด็กที่มาจากยุโรปมีฝีเท้านะครับในในระดับฟุตบอลที่เราตัดสินอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ย ว่าสมควรจะติดชุดใหญ่ได้เราก็ต้องให้เขาติด เราจะต้องเข้าใจและยอมรับระบบฟุตบอลของโลกจัดลำดับนะครับอันดับ ความสามารถหรือระดับเกรดของสโมสรเกรดฟุตบอลให้ถูกต้องเสียที นะครับ แต่เราไม่ควรจะดึงเด็กที่เขาอยู่ในเกรดสูงแล้วมาเล่นกับทีมเยาวชนเพราะทีมเยาวชนเป็นการเล่นในลักษณะสมัครเล่นหรือพัฒนา มันจะทำให้เขานะครับ เสีย passion ในการแข่งขันในการต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งในการเล่นในยุโรปของเขาด้วย และมันจะทำให้ทีมชาติไทยในชุดเยาวชนเรารวนครับ ไม่ได้มีประโยชน์ครับมันทำให้รวน แต่ถ้าเราคิดจะทำทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามของเราเนี่ย ให้กลายเป็นทีมเบอร์หนึ่งของเอเชียเลยเนี่ย ก็รวมเข้ามาเป็นทีมเลยครับอย่าเอามาแค่ตัวสองตัว เอายุโรปมาเป็นทีมโปรเลย ได้แต่สิ่งที่เสียหายคือเด็กเราจะไม่ได้มีโอกาสได้เล่นครับเด็กในไทยอ่ะ ก็ให้ท่านเลือกเอาแต่ในวันนี้นะเวลา สิบเก้านาฬิกาผมมั่นใจทีมของโค้ชวังชุดนี้นะผมไม่กลัวหน้าแตก หลายคนสงสัยว่าทำไมช่องภคินชาแนลออกตัวแรงอย่างเลยสำหรับยูยี่สิบสามชุดนี้ออกตัวแรงสิครับ ผมเห็นคณะคำยกผมเป็นชานนท์ธรรมมาเนี่ย ผมเห็นธนกิจโชติเมืองปักเนี่ยผมบอกตัวแรงอยู่แล้วครับ เพราะสามคนนี่คือ key สำคัญที่ทำให้ทีม ยู ยี่สิบสาม เราดีขึ้น ยู ยี่สิบสาม เราเนี่ย หลายคนวิเคราะห์ว่าหน้าไม่คม ความจริงแล้วเนี่ยยศกรบูรพาทุกคนเนี่ยธนาวุฒิโพชัยยิงดีทั้งหมดแหละฮะ เพียงแต่ว่าไม่มีใคร assist ให้เขาไม่มีใครบิวบิวเกมให้เขาอะ ปัญหาของยูยี่สิบสามไม่ใช่การยิงไม่คม เพราะกว่าจะได้ยิงเนี่ยนักเตะอย่างยศกรเขาหมดแรงไปหมดแล้วครับเพราะเขาต้องมาเลี้ยงบอลเองส่งบอลส่งส่งบอลเองมาล้วงบอลเองอ่ะ เพราะเราล้มเหลวในแดนมิดฟิลด์และการเชื่อมต่อจากแดนหลังมาสู่แดนกลางเนี่ย สังเกตดูนะครับบอลไทยจะเป็นสไตล์ที่ จะใช้เซนเตอร์แบ็กแล้วก็วิงแบ็กในการตั้งเกม นะครับแต่หาโอกาสเจาะเข้าในหรือเจาะทางด้านปีกไม่ได้ เพราะอะไรครับเพราะความอ่อนแอทางด้านมิดฟิลด์เราไงครับ พอเราได้คณะคำยกเสกสรรราตรีไปยืนคู่กันแล้วก็มีธนกิจโชติเมืองปัก และด้านหลังมีชานุนธรรมาอีกคนหนึ่ง พอจุดเชื่อมเกมระหว่างแดนรับ แล้วก็แดนมิดฟิลด์เราดีแล้ว ยศกรบูรพาธนาวุฒิโพชัยนักเตะที่เป็นศูนย์หน้านะครับหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ต้องลงมาล้วงบอลมาก แน่นอนครับประตูเพิ่มขึ้นได้แน่นอนครับ รอดูก็แล้วกันครับมันจะเป็นอย่างที่ผมพูดหรือไม่ เย็นนี้ให้กำลังใจนักเตะยูยี่สิบสามของเราลงสนามเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ พลาดไม่ได้ครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร